ไอ้เมล็ดพันธุ์พวกนี้ใช่ไหมครับที่สร้างรายได้มหาศาลเนี่ย
ใช่ครับ
ถาดเนี้ยมูลค่ามันประมาณเท่าไหร่ครับพี่ผักสลัด
กิโลละสามหมื่นอันนี้จะแพงกว่าเวลาเวลาขาย
โอ้ อันนี้ผมขอกลับบ้านเลยได้ไหมครับ <laughs> สวัสดีครับทุกคน พบกับผมน้ำมนต์รณจักรกับคูโบต้าสามารถฟาร์มเมอร์ คอนเทนต์ที่จะพาทุกคนไปพบกับความ smart ของชาวเกษตรกร ที่สามารถนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ยกระดับการทำเกษตรกรรมให้ดีขึ้น ง่ายขึ้น สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เพราะการเกษตรไม่ยากอย่างที่คิดครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับ พาทุกคนมารู้จักกับพี่พงษ์พัฒน์แก้วพเนา เจ้าของแก้วพเนาออร์แกนิกฟาร์ม เกษตรกรรุ่นใหม่ที่สามารถเปลี่ยนดินที่ร้อนที่สุด เค็มที่สุด ดินที่มีความเชื่อว่าไม่เหมาะกับเพาะปลูกอะไรเลย ให้สามารถทำเงินได้เฉียดล้าน ทั้งทฤษฎีพ่อหลวง ภูมิปัญญาชาวบ้าน ตำราอิสราเอล เกี่ยวข้องกันยังไง น่าสนใจมากๆครับสวัสดีครับไอปิวเฮ็ดหยังอยู่
สวัสดีครับ เอาเป็นคนอยู่ไสอ่ะ คือเว้าอีสานเป็น
ผมเป็นคนไต่ไต่น้ำทะเล
ที่ โอ้ใจน้ำทะเล ผมกับไตคือกัน
<laughs> ไต่หยัง
อีสานใต้ ครับ
เฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย
อันนี้ผมกำลังเช็คดินอยู่ครับเดี๋ยวจะเฝ้าครับ
อ๋อครับผม
ผมขอปิดน้ำก่อนเนาะ
เอาปิดน้ำปิดน้ำ
ครับ ปิดมอเตอร์ครับ
โอเคครับ
อันนี้ก็ตรวจนะครับ เรื่องของปุ๋ยก่อน ค่อยสิไป พี เอช เพื่อสิได้ปรับ
เราสิเว่าล่าวเว่าไทยเว่าไทยดีกว่านะ
อ่าเออเอาเอาไหม
เว่าไทย งั้นพี่ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
<laughs> ถ้าผมเบาแล้วผมก็เบาแล้วเลยนะอันนี้
อันนี้คือ อันนี้คือวัดค่าดินเหรอครับพี่
ใช่วัดค่าดินด้วยเครื่องตรวจความชื้นอุณหภูมิดินอุณหภูมิอากาศค่าปุ๋ยในดินนะครับ
อ๋อ แค่เครื่องนี้เครื่องเดียวครับพี่ขอโทษนะครับ
ใช่เครื่องนี้เครื่องเดียวก็ส่งข้อมูลเข้ามาในมือถืออันนี้ก็อยู่พอดีทั้งหมดนะครับ
อ่าครับพี่
ค่าปุ๋ยค่าความชื้นค่าแสง
ครับ
รวมทั้งอุณหภูมินะครับแต่อุณหภูมิตอนนี้มันเป็นสามสิบห้าองศาปกติตั้งไว้สามสิบสองนะครับใน
อ๋อครับพี่ ครับ อ๋อเราก็ต้องทำให้อุณหภูมิมันลดลงใช่ไหมครับพี่อ่า
ใช่โดยการเปิดน้ำเปิดอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อเหมือนสักครู่ที่พี่เปิดอยู่ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับผมครับโอเคป่ะดังนั้นเราเปิดทิ้งไว้ก่อน
ครับผม พื้นที่แห่งเนี้ยผมรู้มาว่ามันไม่เหมาะกับการทำเกษตรเลยนะพี่
ก็เป็นเรื่องยากนี่แหละคือประเด็นแรกที่ที่ที่ผมตัดสินใจว่าผมต้องเรียนเกษตรเพราะอะไรก็เพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยร้อนจัดแล้งไม่ค่อยมีน้ำแล้วดินเค็มนะน้ำเค็มด้วยนะครับ
ครับ อ๋อ อ่าครับพี่ อ่า
พอเรารู้ประเด็นตรงนี้แล้วเนี่ยพยายามเรียนและศึกษาเพิ่มเติมจนเราได้เข้าร่วมโครงการทวิภาคีไทยอิสราเอลก็คือ
ครับ
เป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนไทยอิสราเอลแล้วไปเรียนที่ประเทศอิสราเอลอันนี้เราไปเห็น แบบไม่มีต้นไม้แม้แต่ต้นเดียวเราตกใจไงเป็นทะเลทรายแล้วก็เป็นระบบ
ครับ
greenhouse ในการเพาะปลูกเราก็เริ่มเริ่มสงสัยแล้วว่าการทำเกษตรที่นี่ทำอย่างไรทำไมพืชมันโตได้แล้วก็ให้ผลผลิตได้ทั้งทั้งอากาศมันร้อนแล้วก็ดินเสื่อมโทรมอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามเก็บข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดภายในหนึ่งปีตัวแรกก็คือเรื่องเรื่องการทำโครงสร้างดินเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการจัดการระบบน้ำและและปุ๋ยนะครับ
ครับ ครับพี่ อ๋อ
แล้วก็เรื่องตัวที่สามก็จะเป็นเรื่องของการทำโรงเรือนหรือ greenhouse หรือ
ครับ
net house ในการประยุกต์ใช้กับพืชบางตัวในพื้นที่ของเราเรื่องดินเราก็ศึกษาเพิ่มเติมอ้าวอิสราเอลมันยังทำดินเย็นได้เลยเออ
ครับ ใช่ที่นู่นมันยังร้อนเป็นทะเลทรายยังทำได้เลย
เออใช่ ก็จะมีการส่งท่อน้ำเย็นในระหว่างแปลงอะไรต่างๆทำเขาทำทุกอย่างเพื่อจะให้เขาผลิตได้ของเรามันร้อนแล้วเราไม่มีเทคโนโลยีอะไรขั้นสูงขนาดนั้นเราจะทำยังไง
อ๋อ ครับพี่ ครับพี่ค่าใช้จ่ายด้วยอีก
ใช่เราก็เลยพลิก ตำราใหม่เรามีอะไรบ้างอ๋อทฤษฎีห่มดินทำให้ดินเย็นอ่ะมาแล้วหนึ่ง
อ๋อ
สอง สามไล่ใหม่
ครับพี่
พอไล่เสร็จปุ๊บห่มดินหนึ่งก็คือฟางห่มดินไปให้ดินมันเย็นทฤษฎีที่สองคือการสร้างระบบนิเวศในแปลงช่องทางเดินให้มันเป็นสนามหญ้าดินมันจะเย็น
ครับพี่ ครับ อ๋อ อ๋อ
มันก็ทำให้เราได้หลงรักเรื่องของคำว่า เกษตรธรรมชาติผมก็ตัดสินใจทำเกษตรอินทรีย์มาตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบัน
ครับ แล้วพอเราใช้ทฤษฎีการห่มดินเนี่ยครับ มันก็แก้ปัญหาดินที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับพี่
แต่มันยังมีอีกเยอะนะ
ยังมีอีกเหรอครับอ๋อ
เออเห็นแล้วว่าประเด็นหนึ่งที่ปัญหาหนักที่สุดในในพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาทำไม่ได้เลยก็คือเรื่องของโครงสร้างดินที่มันมีความเค็มที่นี่มันเป็นเกลือสินเธาที่อยู่ชั้นหินนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อมันอยู่ใต้ดินอยู่แล้ว
ใช่ใต้ดินแล้วมันก็เลยซึมขึ้นมาง่ายแล้วก็เกิดกลายเป็นเกลือ
ครับ ครับ
แต่นี้ที่ชาวบ้านบอกว่าเพาะปลูกไม่ได้เพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าวิ่งตามกระแสการเพาะปลูกช่วงนี้ราคาดีก็แห่กันปลูกเหมือนกันอันนี้มันมันมันไม่สอดคล้องกับเรื่องธรรมชาติเรื่องสภาพแวดล้อมสุดท้ายมันก็เสียหายขาดทุนกันไปแล้ววิธีแก้ล่ะจะแก้ยังไง
ครับพี่
แก้ดินโดยวิธีการเอาน้ำขังแล้วก็ปล่อยน้ำออก
อ๋อ
นะแต่ปรากฏว่ามันขึ้นมาอีก
อ๋อ คือมันอยู่ข้างใต้แล้วมันก็ขึ้นมาอีก
นะ ใช่ก็แก้ใหม่ step ที่สองการปรุงดินแล้วเอาดินขึ้นบนโต๊ะปลูกทำเป็นกระบะปลูกง่ายง่าย
ครับโอ้โห
ลงทุนสูงชาวบ้านไม่ทำแน่นอนก็เลยปลูกมันแบบเค็มๆนี่แหละแต่เราหาพืชที่มันทนเค็มมาปลูกแล้วทำให้มันเป็นพืชเศรษฐกิจเรา
ใช่ใช่ <laughs> ครับ อ๋อ ในเมื่อเราจัดการเค็มไม่ได้เราก็ปลูกมัน
แล้ว ถูกต้อง ใช่แล้วเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
พืชที่ต้องการความเค็ม โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยครับพี่
นี่คือวิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องมากที่สุด
แล้วมันก็ยั่งยืนด้วย
ใช่ก็คือมีผักโขม
อ๋อผักโขม
ใช่ผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอเรามีตลาดที่ขึ้นห้างเราก็เลยปลูกผักโขมกับผักบุ้งเป็นที่ตั้งแล้วตามด้วยพวกพืชสลัดพวกอะไรต่างๆแล้วเวลาเราปลูกเราก็สลับแปลงเหมือนเหมือนปลูกพืชหลอกแมลงเหมือนกันภาพรวมทั้งหมดที่เราแก้ไขปัญหาเนาะถือว่าเราดีไซน์งานออกมาเพื่อให้มันสอดคล้องกับพื้นที่จริง
อืม ครับ อ๋อ โอเค ครับ
แล้วก็ทำได้จริงบางทีเนี่ยเวลาเราไปเรียนรู้ ข้างนอกเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ทั้งหมดแต่เราเอามาดีไซน์หรือมา
ครับพี่
apply
อ่า
นะเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดในพื้นที่ของเรา
ครับ ครับพี่เพื่อให้สอดคล้องกับปัญหาที่เราเจอและแก้ปัญหาตรงนั้นได้
นะครับประมาณนี้ ถูกต้องครับ
smart มาก
อันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของสายพันธุ์ผักโขม
อ๋อ ไอ้เมล็ดพันธุ์พวกนี้ใช่ไหมครับที่สร้างรายได้มหาศาลเนี่ย
ใช่ครับเราผลิตเมล็ดพันธุ์ขายให้กับเครือข่ายมีอยู่ประมาณสามร้อยกว่าชีวิต
อืม
อันนี้ก็คัดนะครับออกมาแล้วเราจะก็จะเอาขึ้นมาบดอย่างนี้ แล้วเราก็ตักเอาเฉพาะข้างล่างเนี่ยขึ้นไปเป่านะครับ
ครับพี่
อันนี้จะเอาฝุ่น step แรกออกก่อนแล้วก็พอมันร่อนสะอาดแล้วก็มาเทมันก็กลายเป็นเมล็ดนะครับ
ครับพี่ ครับ กว่าจะได้ถาดเนี่ยครับใช้เวลานานไหมพี่
หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวันจึงจะได้เมล็ดทั้งหมด
อ๋อครับพี่ ถาดเนี้ยมูลค่ามันประมาณเท่าไหร่ครับพี่
กิโลละ หกพัน นะครับสำหรับผักโขมนะแต่ถ้าเป็นสลัดกิโลละสามหมื่น
โอ้โห ครับ ผักสลัด
อันนี้จะแพงกว่านะครับ
โอ้โห โอ้ผมแทบจะต้องวาง <laughs> อันนี้ผมขอกลับบ้านเลยได้ไหมครับ
แล้วก็ เวลาเวลาขาย <laughs> พันธุ์ที่เนี่ย
ครับ
เราจะสามารถที่จะไปปล่อยให้เป็นดอกแล้วก็เก็บดอกได้
อ๋อคือเขาเรียกว่าไม่มีการทำหมันพืชอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพี่อ๋อ
ใช่ ถูกต้องครับ
มากกว่าความรู้ก็คือการลงมือทำครับ ทฤษฎีที่มีอยู่มากมาย หากเราเข้าใจรู้จักใช้ให้เหมาะสม ปัญหาจะใหญ่แค่ไหน เราจะผ่านมันไปได้ทุกครั้งครับ พี่ปลิวคือตัวอย่างของการเอาชนะทุกปัญหา และไม่ใช่แค่นั้น พี่ปลิวยังถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรสมาชิกที่ปัจจุบันมีมากกว่า สี่ร้อย คน ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้ที่มั่นคง มีอาชีพที่สามารถเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ เพราะอาชีพเกษตรกร ใครๆก็ทำได้ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ
แล้ววันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ปลิวมากๆนะครับที่อนุญาตให้ผมได้เข้ามาเยี่ยมชมที่ฟาร์มของพี่แล้วก็ได้ความรู้จากพี่ไปเยอะมากๆเลยครับและผมหวังว่าคลิปของเรานะครับจะเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะครับที่อยากที่จะทำอาชีพเกษตรกรนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องสยามคูโบต้าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราและใครนะครับที่อยากให้น้ำมนต์พาไปที่ไหนมีเรื่องราวดีๆ smart smart แบบไหนนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ผมและพี่พิวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ